น้องแม็กน้องแม็กเชิญเลยค่ะ เยแปนอยู่ไหนเนาะ น้องแปนน้องแปนยืน ระหว่างน้องแจ็คกี้กับน้องเนเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องกลางนะคะ ต้องชิดกันนิดนึงนะ เขาไหล่นิดนึงค่ะ ข้างหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องๆรอสาวๆนิดนึงนะคะน้องสาวๆกำลังเดินออก
ด้านซ้ายอาจจะเหมือนโจรนิดหน่อย ด้านขวาเหมือนตำรวจจริงนะคะ ตรงกลางไม่แน่ใจ โอเคนะคะขอให้เดี๋ยวมาดู
ทำอยู่คนเดียว อยากใส่เสื้อขาวแต่มันไม่มี ไม่ใช่ไม่มีไม่รู้ ว่าหนูแดงมาน้ำแดง หมดยังเซตนี้ เอายังไง เอายังไงครับ เอาช็อตนี้มา เอาปิดไป มากินนี้ มาเร็วเร็ว
ผู้กำกับรอแป๊บนึงค่ะ
เอาช็อตแค่นี้แล้วไอซีอี เฮ้ยหนู
น้องณฉัตรยืนฝั่ง ด้านน้องชาลอต
ช่วยหน่อย มันตัวเล็กมากเลยนะ มา หมดไหมหมดไหม
ขออนุญาตกล้องกลางก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอไอฉีอีนิดหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยว
ยังเจ็ดจัด ป๊อปปี้มา โอเคป๊อปปี้มา เอามารวมกันเลย
พี่ก่อยกับพี่เนยเรียนเชิญค่ะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวรอคุณโจ้นิดนึงนะคะ
มา
โอเคครับขอตรงนี้นะครับ
ทางไลน์ให้ทางไอ้นี่
หนึ่งสองสาม กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ต้องไป
เดี๋ยวเชิญที่ผู้กำกับนะคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขอมีผู้กำกับ ยืนได้เลยค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะพี่ณวัฒน์เลยนะคะ
นี่เลยครับ ได้ครับได้ค่ะได้ค่ะ ไม่มีปัญหาไม่มี
ขอต่อนะครับโอเคครับ กล้องนี้นะครับ
โจ้ค่ะรบกวนไหลซ้อนไหลไปข้างหลัง
หนึ่งสองสาม เชิญครับ
โจ้ค่ะเดี๋ยวขออีกช็อตนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอช็อตสุดท้ายนะคะน้องๆ
กล้องนี้ก่อนนะครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เชิญครับ
โจ้ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขอกล้องกลางนะคะ
เล็ก เรียบร้อย
นะคะเชิญที่ประลัมพิธีได้
หยดฝนกลิ่นสนิมนะครับ ซึ่งจะออกอากาศทาง ไอชียี่และช่องวัน 31 นะครับ ซึ่งอำนวยการสร้างโดยบริษัทมิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ร่วมกับทางค่ายไอชียี่นะครับ ผลิตโดยบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน บัดนี้เหล่าทีมงานและนักแสดงทุกๆท่านก็มาพร้อมหน้า พร้อมตากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับแรกนะครับจะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอเชิญทุกท่านกล่าวตามนะครับ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกะเทวตา ลุกขเทวาภาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธา มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจะ ขมามิหัง สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม สาธุ บัดนี้ข้าพเจ้า ในนามของบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน บริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน และช่องอ้ายฉียี่ เหล่าทีมงานนักแสดงทุกๆท่าน ขอเป่าประกาศ ทั่วฟ้าจรดดินและผืนน้ำ ขอตั้งจิตอธิษฐาน กราบขอขมากรรม ต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ตลอดถึงองค์มหาเทพทั้งหลาย อันมีพระพิฆเนศวร เป็นปฐม เหล่าเทพยดาฟ้าดิน ตลอดทั้งมหาเทวี ทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาล จงประสบพบ แต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ดังประสงค์ นับแต่การบัดนี้ สืบไปเบื้องหน้าด้วยเทอญ ลำดับต่อไปนะครับ กล่าวคำถวายเครื่องสังเวยพร้อมกัน แล้วหลังจากนั้นนะครับ จะเรียนเชิญ ทุกท่านที่ได้รับธูปหางนะครับ ปักธูปหางที่เครื่องสังเวย และถวายพวงมาลัยที่ศาลนะครับ และหลังจากนั้นกลับมานั่งที่เก้าอี้ดังเดิมนะครับ ขอเชิญทุกท่านว่าตามครับ นะโมเม พรหมเทวานัง สันติเทวานัง ภุมมะเทวานัง รุกขเทวานัง ภูปะทีปะ จะปุผัง สักการวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สปะริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุขเขนะจะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองครับ ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะ เครื่องสังเวย อันประกอบด้วย โภชนาหาร ธัญญาหาร พลาหาร ผลหมากรากไม้ ขนมนมเนย ประกอบด้วยกลิ่นรสอันอุดมเลิศ เปรี้ยว
อย่ารอภาพ ซ้าย
เดี๋ยวเมื่อถวายพวงมาลัยเสร็จแล้วเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้เดิมๆนะครับ ขอพื้นที่ให้ ดารานักแสดงด้วยนะครับ ระวังทูบจี้กันนะครับ